จ๋าเซอร์ไพรส์เหนือเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ คืนนี้ถ้าแม่ไม่ได้พูดเรื่องนี้ กูนอนไหมล่ะ อีหลี ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดี ผู้ที่ถือศีลสูงกว่าแม่หญิงนะคะ และก็กราบสวัสดีคนที่ เป็นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็สวัสดีลูกๆทุกคนนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้แม่มีความ ตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกชื่นชมบอสอีกละ บอสแบบเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เหนือเซอร์ไพรส์เพราะเท่าที่เราดูกันตอนที่น้องลงเครื่องมาแล้วเขาบอกว่าอีหล่าจะต้องเดินทางกลับศรีสะเกษทันที ทีนี้แม่ก็คิดว่าแต่ในใจฉุกคิดว่า พ่อเอกเขาจะไหวหรือวะขับรถจากกรุงเทพไปศรีสะเกษมันตั้ง6 ชั่วโมง น่าจะพักสักคืน แต่อีกคนนึงก็มาคอมเมนต์ว่า น้องจะต้องรีบไปเตรียมตัวเข้าโดมซ้อมรำ กับวง แม่ก็เลยว่า เออ ใช่ใช่ นะคะ แม้กระทั่ง <laughs> ยายไล ยายไลเท่าที่แม่ดูจาก FC คอมเมนต์นะคะ แม่ไม่ได้ไปดูเหตุการณ์ทั้งหมด แต่แม่จับใจความจาก FC FC บอกว่ายายไลก็ยังไม่รู้ว่าอีหลาสิไปขึ้นวง ลำเพลิน2วันนี้ที่ตลาดกิมซ่านะคะ นั่นหมายความว่าบอโจเพิ่นพาอีหลาเซอร์ไพรส์ ไปเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องขาพี่น้องขามักอายหลายอีหลีเดพีมักอายลีอีหลีเดพีประมาณนี้แหละเดี๋ยวแม่กำลังหัดอยู่ มักเบาพังล่ำกำลังหัดอยู่เด้อจ้ายังไม่ลืมยังไม่ลืมแม่หัดอยู่หัดอยู่ นะโอเคนะคะ แล้วก็แม่ก็รู้สึกแบบ โอ้ยฮักเฮียหน่อย รักเฮียหน่อยนะคะ ให้กำลังใจเฮียเนาะเฮียเป็นคนน่ารักนะคะเฮียก็เป็นคนประนีประนอมและก็รู้สึกว่าช่อง9เหรอหรือเปล่าบุกหลังเวทีสัมภาษณ์เฮียหน่อยกับอีหลาหน่อยโซเฟียนะคะก็เป็นภาพที่ประทับใจเนาะแล้วก็ คือว่าไปก็ตื่นเต้นไปเพราะว่า FC โดนเซอร์ไพรส์นะแม่บอกได้เลยว่างานนี้ FC โดนเซอร์ไพรส์แบบเต็มๆนะบอสโจเนี่ยไม่ธรรมดา บอสโจเขาจะไม่บอกอะไรล่วงหน้า แล้วมันก็ทำให้แบบว่ามันเซอร์ไพรส์คนมันตื่นเต้นหนัก ยอดคนดูคือ คลิปแต่ละคลิปนี่คือปังมาก นะอีลานี่รู้สึกไปเต้น กับนางเอกก้อยมั้งชุดสีแดงอะ่ะ แล้วก็มีเฮียหน่อยเฮียหน่อยกับไปตาซีต้นเฮียต้องไปหัดลำนะจ๊ะเฮียนะ มันไม่ยากหรอกเฮียเฮียเนี่ยนี่ถ้าเฮียทำไม่เป็นเฮียก็เอามือมาดัดแบบนี้นะเฮียนะ เออเฮียหน่อยน่ารักนะคะ พยายามเต้นเก่งๆก้างๆแล้วก็พยายามเออเฮียหน่อยไม่ต้องห่วงหรอก เฮียหน่อยมาถูกทางแล้ว ถ้าเฮียหน่อยรักศรัทธาอีหลาโซเฟียนะคะ แล้วก็ฮักอีหลาอุ๋งอิ๋ง 20 ล้านจิบจิบค่ะ เดี๋ยวเฮียก็ได้คืน ไม่เกินปีนี้หรอกจ้า ใจเย็นๆ ปังแน่นอน เออให้อีหลาไปขึ้นเวทีซอยเรื่อยๆส่วนมีคนแซะคนเชอะอะไรก็ข้ามข้ามมันไป พวกนี้มันเป็นพวกกะเลกะลาดนะคะ ถ้ามันเป็น FC ของวงสองจริงอ่ะ มันไม่ควรแซะ เพราะว่ารายได้มันก็เข้าองค์กร เข้าบอสโจ เข้าเฮียหน่อยนะคะ แล้วแม่อยากจะบอกว่า FC คือกรี๊ดมาก FC นี่กรี๊ดกับการเซอร์ไพรส์ของบอสโจนะคะ มันเป็นภาพประทับใจสิมองว่าเป็นภาพที่ทุกคนไม่คาดหวังจะได้เห็นน่ะ เพราะเขาว่าอีหลาสิกลับศรีสะเกษแล้ว แต่ไปไปมามายังไม่กลับแล้วไปเซอร์ไพรส์ที่วงลำเพลินสองนะคะ แล้วก็มีคนมีโชคมีลาภนะคะ เขาได้เงิน200,000มามอบเงินมาไล่ให้อีหลาอีก5,000ข้างหลังเวที ส่วนว่าเก็บเห็ดบนเวทีนั่นอีกเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ <laughs> คือเยอะมาก เออนะคะ แล้วก็มาลัยวันเปิดฤดูกาลเนาะวันที่ 21 แม่ว่ายังไงก็ถึง1 ล้านละมันไม่เกินความคาดหมายหรอก แต่จะล้านเท่าไหร่ หรืออาจจะ2 ล้านก็ไม่แน่นะ บอสอาจจะเซอร์ไพรส์อีกก็ได้เพราะบอสเพิ่นเจ้าพ่อคอนเทนต์เนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ค่อยบอกนะดอก แต่แม่เชื่อว่าบอสตอนนี้เงินไหลมาทุกทิศทุกทางเงินเขามหาศาลเลย ถ้าบอสจะเซอร์ไพรส์อีหลาอีกแม่ก็ว่าดีนะ <laughs> แอบหวังเล็กๆนะคะ แต่โอเคแหละบอสกับพาอีหลาไปหาเงินไปรับทรัพย์มาจากญี่ปุ่นแล้ว และทราบว่าเงินที่ได้จากญี่ปุ่นก็จะร่วมในการที่ทำมาไล่ให้อีหลาวันที่ 21แม่ว่ายังไงก็ถึง เพราะแต่แม่ก็มีส่วนร่วมลูกๆทุกคนล่ะแม่เชื่อว่าพวกคุณคงจะโอนไปให้อีหลาในช่องบัญชีแม่หน่อยเรียบร้อยแล้ว แต่บางคนเขาก็โอนไปที่ลูกการชัยเออแม่สิโอนไปทั้งพ่อเอกเออทางบัญชีน้องนั่นแหละบัญชีแม่หน่อยนะเออ3113487935ธนาคารกรุงไทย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 ไผสิโอนมาได้อีหลากะ3113487935ธนาคารกรุงไทยนะคะมูลดีเท่าอุดมโอนไปได้เลยสำหรับ FC บางคนเพิ่นอยากโอนโอ้ยจะโอนบัญชีไหนมาฟังช่องแม่หญิงนะคะช่องอีหลา3113487935โอเคนะคะ แล้วมันมีเรื่องประเด็นดราม่าเกี่ยวกับมาลัยขอทานเนี่ยนะ มันก็ขอกันทั้งหมดนั่นแหละ ครั้งแรกอีหลาก็เคยปักหมุดบัญชี FC มาคอมเมนต์ ซึ่งตอนนั้นอีหลาก็ยังบ่ทันมี FC หลายเนาะ เพิ่นก็ต้องปักหมุดพอได้ค่าข้าวค่าน้ำ พอได้ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ณ วันนี้มันไม่มีแล้ว คำว่าขอน่ะ มีแต่เต็มใจให้ เพราะว่า FC เพิ่นมีโชคมีลาภ ลูกอุ๋งอิ๋งไปหม่องใดก็ปังค่ะ เขาเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง โอ้ย แม่มักเฮียหน่อยละล่ะ ชื่นชมเฮียหน่อยกับอีหลาโซเฟียเนี่ย นี่แหละพ่อลูก คู่บุญคู่บารมี บอสโจก็เป็นคู่บารมีคู่บุญ เฮียหน่อยกับอีหลาโซเฟียก็เป็นคู่บุญคู่บารมี สองคนนี้ดวงชะตาเขาคล้ายๆกัน รวยคือกันค่ะ เฮียหน่อยก็รวย แต่เพิ่นน่ะมามักหมอลำเด้ มักเพลง มักหมอลำ เพิ่นก็มาถึกทางแล้ว ส่วนที่เฮียหน่อยเสียไป 20 ล้าน แม่จะทายดวงเฮียหน่อยไว้เลยนะ โอ้ย พรุ่งนี้เปิดดวงเฮียหน่อยดีกว่าลูกทุกคน แล้วค่อยใครก็ได้นะ ค่อยลูกๆที่มีแอด มีแชทส่วนตัวกับแม่ ส่งชื่อเฮียหน่อยให้หน่อย แม่อยากเปิดดวงเฮียหน่อยจังเลย แม่รู้สึกว่าดวงเขาจะมาแล้วแหละ เฮียหน่อยตอนนี้สว่างไสวแล้ว แต่ก่อนมันมืดมิด พอไปดันผิดคนนะนะ จุดเทียนผิดเล่ม แต่คือมันก็มีกลุ่มของอีดากดำเนี่ย ตอนนี้มันก็เล่นงานแหละ มันแซะเฮียหน่อย มันแซะลูกโซเฟีย แล้วก็มันกล้าด่าบอสโจด้วย เพราะอะไร เพราะว่าเฮียเขาจะดันลูกโซเฟีย เขาไม่ดันดากดำแล้ว มันดันบ่ขึ้น มันไม่มีภาพ เขาเรียกว่า มันไม่รักษาภาพพจน์นะ อีดากดำนี่ มันพัฒนา มันก็รู้อยู่ว่ามันพัฒนาท่าเด้าท่าอะไร แต่มันไม่รักษาภาพพจน์ ทำให้มันดูไม่ดีไง ตรงนี้มันเสียตรงนี้แหละ นอกนั้นแม่ก็บ่อยากสิตะแตะที่ติมันปานใดดอก แต่มันไม่รักษาภาพพจน์ ทำให้มันมีภาพลบอยู่เสมอสำหรับอีดากดำ แล้ว FC เขาก็เหลือเกิน นะคะ ไลฟ์นี้แม่นั่น คันบ่ได้มาเว้านี่แม่ก็นอนบ่หลับ เพราะว่าบอสโจเซอร์ไพรส์ FC <laughs> บอสโจคิดได้ไงวะ โอ้โห แม่ยังตะลึงเลย แม่จะใช้แคปชั่นอะไรว่า FC ตะลึงบอสโจเซอร์ไพรส์อะไรบนเวทีลำเพลิน2 ดีไหมทุกคน FC ตะลึงบอสโจเซอร์ไพรส์อะไรบนเวทีลำเพลิน2เอาจังซี่ล่ะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนั่นแหละ ฝนตกกันนี่ก็โอ้ย ไปตาเสตนได้ฝนตกนี่ พื้นมันจะแฉะแล้วมันก็คนดูก็ไม่ถอยว่ะ ฝนตกแต่คนดูก็เต็ม นี่ถือว่าไม่ขาดทุนหรอกงานนี้ก็น่าจะล้านแตกอีก ที่มันที่สุดก็คืออีหล่าไปเซอร์ไพรส์บนเวทีด้วย โอ้ FC นี่แฮปปี้ เข้ามาคอมเมนต์กันแต่ละคนเลยแม่ น้องไปเซอร์ไพรส์บนเวทีลำเพลินแบบ คือสุดยอด คือ FC อีหล่าเพิ่นมีความสุขนะ ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์แบบมีความสุข มีความสุข มีความสุข แม่ก็อยากจะทบทวนความสุขของพวกคุณมาอยู่ในคลิปนี้นะคะ แม่ก็มีความสุขไปกับพวกคุณด้วย เวลาเราเจอคนมีบุญ มีบารมี มีตบะ หรือเขามีวาสนาแบบนี้ค่ะ เราก็จะมีความสุขไปกับเขา แต่ถ้าคนที่มันไม่มีบุญ เวลาเราไปพูดถึงมันรู้สึก มันร้อนรน มันอึดอัด มันรู้สึกแบบมันอึดอัด มันคือบ่มีความสุข มันทำไมหัวใจเราร้อนรุ่ม เพราะว่าเขาไม่มีบุญ เขาเป็นคนที่ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเว้ย มันก็ให้เห็นกันชัดเจนนะคะ สวรรค์ก็แยกให้เราเห็นแล้วแหละว่า คนนี้เป็นอย่างนี้ ดวงชะตาเป็นอย่างนี้ เขาเป็นแบบนี้ เพราะใครทำเขา มันไม่มีใครทำเขาละ เขาทำตัวเอง ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว มันเป็นยุคโซเชียลหรือเป็นยุคตาทิพย์นะ เหมือนแม่หญิงเนี่ย มาวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่ได้ มาว่าเขาทำไม แซะเขาทำไม แม่ไม่ได้มาแซะใคร แต่แม่พูดให้เห็นมุมกว้างว่า อยากให้เขาอะ ตัวอย่างดีๆ ทำไมเขาไม่ทำ โอ๊ย คันจมูกเว้ย อะไรอะ ใครกัดจมูกกูวะ ตัวอย่างดีๆ เขาก็ไม่ทำ แต่เขาก็ไปทำอะไรยกเท้ายกเกิบ โอ๊ย ยกไปทั่วทีปทั่วแดน มันไม่มี คือคนไทยเนี่ย คนไทยยิ่งคนอีสานบ้านเฮาเนาะ หมอลำเขาก็จะมีขายอ้อ ยกอ้อย่อคู แต่เมื่อยกอ้อย่อคูแล้วประมาณยกตีนไว้เนี่ย ครูบาอาจารย์หนีหมดนะคะ ท่านไม่อยู่นะคะ ถือว่าคุณลบหลู่ FC คือผู้ทรงเกียรติ FC คือผู้มีพระคุณ คุณจะอยู่ได้อย่างสง่างาม ถ้าคุณให้เกียรติ FC แต่ถ้าคุณไม่ให้เกียรติ FC คุณก็อยู่ลำบากค่ะ อันนี้เรื่องจริง โอเค ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อ แม่ก็อยากมาแชร์ความรู้สึกซื่อๆดอก ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ